สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Concentration TV นะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ผมนายคอนเซนเช่นเคยนะวันนี้ผมมาเล่นเกม HoN นะ ไม่ใช่มาเล่นหรอกมา ลองตัวใหม่ดูนะฮะนี่นะฮะ Moira นะครับผม ก็อย่ารอช้าเลย คลิก
Khan's blade is overcompensation,
อะไรเนี่ย ไป
if you ask me.
นะฮะ ปั๊บ อือฮึ
Keep your distance.
จะมาลองดูนะว่าไอ้ Moira เนี่ย มันจะ กดผิด มันจะเจ๋งอย่างที่เขาล่ำลือหรือเปล่านะฮะ
Stand back.
ควรออกอะไรเนี่ย ออกอันนี้เนาะ Moira ดูจาก skill แล้วเนี่ยนะฮะ มัน โคเด็กเหรอ เอ้ยไม่ใช่ ออกไปอ่ะ เสร็จแล้วก็ เอา เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ออก นี่นะ พอแล้วคีย์มาด้วย ปั๊บ เสร็จแล้ว กิมมอเหรอ ก็ <laughs> น่าจะดีนะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมออกมั่วมากเลยนะ อันนี้ ความเร็วในการโจมตี นูไฟเบด เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะ
Carefully.
ลองเอา นูไฟเบดมาแล้วกันนะฮะ อันนี้มั่วเอานะ แล้ว สปอนเนอร์ นะ เอา ฝั่งเฮลบอล สปาว เฮ้ย อยู่นิ่งๆ ไอตัวนี้ก็ โอ้ แม็กไปนะฮะ เอาโดมินิกเบสเพจมา หน้ามันจะได้ถึกๆหน่อยนะ เอ้ย ไม่ใช่ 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 ไอสัตว์มึงอยู่นิ่งๆ ไอสัตว์
Carefully near me.
อยู่เฉยๆนะ refresh refresh โอ้ย นะ skill หนึ่งนะผม จะอธิบายให้ฟัง skill หนึ่งเนี่ย สามารถกดใช้กับใครก็ได้นะ กดใช้กับ creep กดใช้กับพวกเดียวกัน หรือกดใช้กับฝ่ายตรงข้ามก็ได้เช่นกันนะฮะ อ๋อ กดใช้กับฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะ ลืม นะ กดใช้กับพวกเดียวกัน กดใช้กับ creep ฝั่งเราฝ่ายตรงข้าม เอา
Yes.
เฮ้ย ไอสัตว์ เอ้ย
Path.
สรุปไม่ได้นะ <laughs> โอเค ขอโทษ กดใช้กับฝ่ายเดียวกันได้เท่านั้นนะครับผมนะ กดใช้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ปุ๊บ มันจะมีไอ้อะไรก็ไม่รู้นะ อยู่รอบ หมุนอยู่รอบตัวนะ แล้ว
Stand back.
พอครบ delay 1วิแล้วนะ มันจะยิง เฮ้ย มันไส้จริงๆเลย
Keep your distance.
มันจะยิงไอ้ลูกดอกที่หมุนอยู่รอบตัวนั้นออกไปนะ ทำให้สตันฝ่ายตรงข้ามได้นะ ทั้งหมด2ตัวด้วยกัน เดี๋ยว สปาว
You dare speak to me?
อันนี้ก็แม็กไป ไอเทมล่ะ ไอใส่อันนี้
The energy builds.
นี่กูลดเกาะชิบหายเลยเนี่ย นี่เกาะ 13 อันนี้18โอ้โห
Control is slipping.
ลดชิบหายเลย เฮ้ย
The path.
อย่าเพิ่ง นะมันจะ เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้ย
Know the
อ๋อ มานี่ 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 ได้ไงวะเนี่ย refresh ก่อน
Tread carefully near me. Careful.
นี่นะฮะ เข้าไป ตึ๊บตึ๊บ อ๋อ มันพุ่งได้4ตัวนะฮะ ลืมไป
You dare speak
พุ่งได้ <laughs> อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้อะไรมาก ก็อย่ามาอันนี้กันเลยนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ บิงไป ปุ๊บ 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 ปัง นี่นะ ก็อาจจะเป็นคอมโบนะครับผม เฮ้ยทำไมแม่ง stun ล่ะ
Khan is my master no more.
อันนี้ก็ไม่รู้สินะ
On fire. Know the power of an time is passing.
อ้าว เออ นี่
Tread carefully near me.
เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆสัตว์นี่
You dare speak
เอ้ย อยู่เฉยๆดิวะ เอ้า
in my presence.
อยู่นิ่งๆ สัตว์ เอ้ย
Clear
หายไปไหน อ้าว หายไปละ โอเค โทษ
Yeah.
เฮ้ย อยู่เป็นสุขหน่อย โอเค นะฮะ ก็สามารถ combo มันนะ ก็ นี่นะ ใช้ใส่ตัวเองนะ ใช้ท่าแรกใส่ตัวเองนะผม เสร็จแล้ว blink ไปนะ ที่ใกล้ๆ แล้วก็ ulti นะ ulti จะเป็น นี่นะ ชื่อ ulti คือ โอ้ย Arcane Vortex นะ Vortex หมายถึงน้ำวนนะผมนะ ก็ประมาณว่าแบบเป็นมิติอ่ะ มิติบิดเบี้ยวอ่ะนะ นี่นะ เวลาใช้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะ วนไปวนมานะ เสร็จแล้วก็
You dare
ไม่มีใครรู้นะว่าจะออกมาตรงไหน นะครับผมนะ ก็วนอย่างนี้นะ เสร็จแล้วออกมา ulti มันก็จะใช้พอดีนะ ทำให้ฝ่ายตรงข้าม stun นั่นเอง combo ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค นะฮะ เฮ้ย
I feel unstable.
เฮ้ย ขึ้นมา ปัง สัตว์ โอเค refresh ก่อน นะ ก็ skill ของมันนะ ไอ้ skill 2เอ้ย skill 3เนี่ย นะ นี่นะ มันสามารถสร้างร่างปลอมมาได้นะ ร่างปลอมสามารถเก็บ item เก็บอะไรได้ แล้วก็ใช้ skill ได้เช่นกันนะฮะผม นะ ก็ประมาณนี้นะ ร่างปลอมมัน
Master no more.
เสร็จแล้วถ้า2มันนะ สามารถกดใช้กับศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้นะ แล้วมานา นะ เดี๋ยวสักครู่ spawner เอาตัวที่ใช้มานาเยอะๆ เอาวิสเลแล้วกันนะ ปั๊บ เอ้ยใจเย็นๆ ไอ้สัตว์
Control is slipping.
โอ้ย สปาวสปาว ปาวมา เฮ้ยใจ
Don't stare at me.
พ่อมึงสิครับ สัตว์
How do you know me?
อันนี้ก็ปั๊บ วิสเลนะควรจะออกไอ้ นี่มานะ ออกอะไรวะ คาถาใบปะ นี่นะมานาจะได้เยอะๆหน่อย แล้วก็ ออกนี่คาถาฟ้าต่อนะฮะ ปั๊บ 2,000 ละแล้วก็ออกอะไรต่อดี ออก กิมมอพาวเวอร์นะฮะปั๊บมา เพิ่มอินเพิ่มอิน แล้วก็ ออกนี่ Icon of the Goddess นะฮะ ตอนนี้มานามี 2,700 แล้วนะครับผม แล้วก็ ออกฮาคอนเบดนะฮะ ตอนนี้มานามี 3,000 กว่าๆแล้วโอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
I feel unstable.
skill 2นะ ปั๊บมันจะดึง mana ออกนะดึง mana ออกมาเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกอย่างนี้นะ แล้วก็ไปเดี๋ยว
Welcome to my world.
หน้า mana มันจะทะลักออกมาเป็นลูกแก้ว หลายๆลูกนะครับผมแล้ว ลดเลือดศัตรูไปเท่าไหร่วะ
Tread carefully near me.
เล็งเป้าหมายศัตรูเพื่อทำลายมานาทั้งหมดนะของเป้าหมาย และสร้าง4คูณ ค่าอินของเป้าหมาย ในรูปความเสียหายทางเวท อ๋ออิน
Me.
มันมีเท่าไหร่206นะ
Let's travel together.
อินมี206ก็ คูณ4ไปนะแล้วทำ damage เป็นความเสียหายทางเวทนะครับผม
I've sinned.
ก็โอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันนะ
I feel
เอาไว้แก้ตัวอินได้เลยนะเนี่ย นะฮะ แล้วก็นะหลังจากนั้นนะ 2.5 วิ mana ทั้งหมดที่หายไปจะค่อยๆ ฟื้นฟูกลับมานะก็คือไอ้ลูกแก้วที่ลอยอยู่รอบๆตัวเนี่ยมันจะ ค่อยๆเด้งเข้าตัวเรื่อยๆนะครับผมนะ หากศัตรูใช้ skill ในระหว่าง mana ที่กำลังฟื้นฟูนะ จะทำให้หลอด mana กลับไปเป็นศูนย์ และหลังจากนั้น1วิ mana ทั้งหมดจะคืน เข้าปกติอีกครั้ง
Whatever you
อ๋อเมื่อใช้ mana นะ mana จะกลายเป็นศูนย์ ปั๊บ ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยนี่นะฮะ mana จะกลายเป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่ง เอื้อ ไอ้สัตว์โหดจังวะ
The energy.
เกิดดีวะ แล้วก็ นะมานาจะกลายเป็นศูนย์อีกครั้งนะแล้วก็ ลูกแก้วนั้นก็จะหมุนอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากนั้น1วิก็จะ คืน
Control is slipping.
เหมือนเดิมนะครับผม
Yes.
สัตว์โอ้โอ้ ใจเย็นๆไอ้เหี้ย
Keep your distance.
refresh อันนี้ก็ refresh
The energy builds.
นะฮะซึ่งท่าสองเนี่ย ท่าสองสามารถใช้ combo กับไอตัวนี้ได้นะ นี่สามารถใช้ combo กับ ไอตัวเมดเบนได้นะครับผม ฝั่ง Legion spawn มา แม็ก เมดเบนนะ item ที่ควรออกคือ โลบ็อกนะ Helm of Black Legion เอ้ย โลบ็อก คอนตัน คอนตัน เดี๋ยวนะ คอนตันมันชื่ออะไรวะ เดี๋ยวดูก่อนคอนตันคอนตัน บูทาลิเซอร์นะครับผม เฮ้ย บูทาลิเซอร์ เอา ดาบสามสี ด้วยก็ดีนะฮะ ดอวิงเกอร์แล้วก็เอาค้อนสายฟ้า ช้างเกตแฮมเมอร์นะฮะ เฮ้ยไม่ใช่ ประมาณนี้นะของที่เมดเบนควรจะออกนะฮะ ก็อันนี้นะ ปังไอเมดเบนก็บุ้มนะอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็
Keep your distance.
นะสามารถใช้ combo กับ ulti เมดเบนได้นะ ulti เมดเบนนะครับผมจะทำให้ศัตรูนะติด stun 0.3 วินะครับผมนะและสร้างความเสียหายแก่เป้าหมาย และพื้นที่รอบๆนะเป็น 110% นะตามจำนวน mana ที่เป้าหมายเสียไปนะซึ่งเมื่อกี้ก็เสียไปทั้งหมดนะ mana มันมีประมาณ 2,500 ปะ ก็ 110% ก็โอ้โห 2,000 กว่าๆนะ ก็นั่นคือความเสียหายที่ฝั่งนู้นจะได้รับนะครับผม ก็สามารถใช้ combo กันได้นะ2ตัวนี้ ประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากมาลองตัวใหม่ให้ดูเฉยๆนะก็ ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ นี่นะ ย่อตุ่ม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 เย่ ดูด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 เงี้ย ปุ่มนะฮะ อ๋ออันนี้เดี๋ยวนะ สร้างร่างปลอมของคุณออกมาเป็นเวลา 22 วินะจะได้รับความเสียหาย250% จากปกตินะครับผม และสามารถใช้ไอเทม และ skill ได้อย่างอิสระนะเมื่อร่างโมเลีย เมื่อร่าง Moira ใช่ไม่ใช่โมเลีย เมื่อร่างปลอมใช้ skill Moira จะเสีย mana ตามปกตินะหากโมเลียถูก stun หรือโดนใบนะ การไล่ skill จะ จบลงทันที แล้วทำไมเมื่อกี้แม่ง stun ยาวเลยวะ อันนี้ก็ไม่รู้สินะ refresh ปั๊บปั๊บ นะฮะ เปี้ยง เยียบย้อยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแค่นี้นะลาโดย การอย่างนี้ตูมเยี่ย โอเคไปละ นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you soon จ้า ก็ขอฝากอะไรไว้หน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าดูคลิปจบแล้วนะฮะถ้าคิดว่าชอบให้กดไลค์ตรงนี้ถ้าคิดว่าใช่ก็ให้กดแชร์จะแชร์ไปในสื่อไหนของคุณนั่นก็แล้วแต่นะครับผมสมมติว่าเป็น Facebook ก็คลิกมาหน้า Facebook นะเสร็จแล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้เกี่ยวกับคลิปนี้แล้วก็กดแชร์ไปตรงนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะฮะ เป็นการเสร็จพิธี ฮ่าฮ่าง่ายใช่ไหมล่ะ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ Bye bye see you soon อีอี.